มาถึงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณจันดีแก้วขาว
เดี๋ยวมึงกัน
คนทุงออกกันเลย
ถุงถุงถุง
เออเอาออกไม่ทิ้งเอาวางลงวาง
อันนี้เอารถกระบะ
สวัสดีค่ะอยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
ไม่ไม่เอาไม่ต้องเอาออกเออ ถ้าเอาออกมันจะจัดยาก
สวัสดีค่ะ
อันนี้อันนี้ก็ สี่ร้อยครับยี่สิบยี่ทั้งหมดยี่สิบถุงอันนี้ก็ถุงละยี่สิบทั้งหมดยี่สิบถุงกัน
ไม่ว่าจะผืนเล็กผืนใหญ่ก็แพ็คละยี่สิบ
อันนี้จะเป็น ถุงเท้านะคะ โอ้ถุงเท้า
เก็บไปนอนเหรอ
ไม่นอนแล้วยัดเรายัดเรายัดลง
อ๋อ
อันนี้
เดินไป เ
เบียดมาดันมา
เบียดยัด
ดันมา
ได้อยู่ได้อยู่
ได้
เจาะลมออกไหม
ระวังขาดแล้วขาดดิจัดไหม
คุณจะวางสองชั้นบอก
ใช่จะวางซ้อนอีก
อ๋อ
แล้วก็จะมัด
เพราะว่ามันไม่ได้หนักแล้วมันเบา
มันเบามันบ่ได้หนัก
มันอยู่ที่การยัดนี่แหละ ถ้าปุ๊ขึ้นไปนั่งตัวเนี้ยแบนปึ๊บหายไปเลยนะ
แตก
ไอ้ไอ้พี่ไอ้เอาตัวตัวนี้ขึ้นให้หน่อย ฝั่งโน้นฝั่งโน้น มีป่ะ
แต่ค่อยว่านอนก็อุ่นดีแล้วนะคุณเนาะ
เจ้าชายคอยนอนแผลเขาว่าไปหรอ
รับรองว่าแข็งแน่ปุ๊กว่าจะถึง
ถ้าเราเรียงทีละถุงอ่ะมันจะเรียงได้ง่ายกว่า เรียงทีละนะ
แต่ว่าญาติมันหลุดเนาะ
แต่ว่าแบบนี้เราง่าย
มามา
แล้วมันหล่นแล้ว
<laughs>
แต่ว่ามันมองหน้ามองหลังไม่เห็นแล้วเนาะ
หลังมัน ว่องหลังไปเห็นละ
ไม่เป็นไรเราไม่ได้รีบไปไง
เท่าไหร่แล้ว
ครับได้เยอะ
มันต้องไปแบบเรื่อยๆตามตามกันไปช้าๆมันเปลี่ยนคัน
ได้อีกอยู่อ่ะ
พี่อะไรที่
เดิมไปแล้ว
ไอ้ก่อนเกือบ
มันได้ได้อีกอยู่
ได้อีกก็ไปฝั่งนั้นบ่ เป็นเท่าไหร่ขั้นละเท่าไหร่
ไอไปเอาเสื้อ เสื้อไอ้ที่มันม้วนเพิ่นเอาไว้ใส่บ่ อยู่หอพระมั้ง
แม่ดาคอยบ่เห็นเชือก
ก็ไปเห็นคือกันนะถามลุงพันธุ์เด้อ
เอาลุงพันธุ์ไปใส่
นี่
ไปเอาฝั่งนู้นบ่
ขึ้นเล่นมาครับ
เออลุงพันธุ์อยู่ที่เลอลุงพันธุ์น่ะ
ค่อยเห็นรถลากจอดอยู่ทาง
ไอพี่เสือพี่เสือเข้าไปฮับต้องพูดไหม
เห็นรถน่ะ
แต่บ่เห็นคน
เดี๋ยวไปไปโทษมันก็เด้อแล้วอยู่ที่เลอ
เอาตั้งเอาตั้งครับ
เจอวิ่งวิ่งวิ่งเจอวิ่งวิ่ง
ตั้งตั้งอะไรบ้าง
บ่วิ่งก็ได้อยู
บอก
่
เออตั้งตั้ง
ไม่ค่อยก็ว่าลุงพันธุ์หายไปที่เลอคือเงียบแท้
เออ เออ
ตั้งไว้ก่อน เอามาขยับมา เออพอแล้วก็เอานอนอีกอันนึงได้ร้อยเดียว
แล้วก็รอในคันหนึ่งบอก
เออ
เออได้เป็นร้อยพอดี
ได้คันละร้อย
ขั้นละร้อย
อืม
อันละร้อยแม่น
สามขั้นกับสิสามร้อย แล้วอันพื้นหน่อย
ใส่รถตู้
สามร้อยใส่รถตู้
คุณน้อย
น้อยก็ใส่รถลุงอนุวัฒน์ค่ะ
ใส่
มันค่า
โทษนะครับโทษนะครับฝากจับนะครับ
จำไว้นะ ไปหาเสื้อมาให้ข่อยนะ
แม่ดาจะเห็นเสื้ออยู่ใส่
ข้อยก็บ่เห็นคือกัน
ไอ้ที่รถมอเตอร์ไซค์ไปเอาอยู่เฮือนไป อยู่ข้างเฮือนอยู่ข้างปั๊มน้ำ เสื้อใครเอาว่างไว้หาสองสามหมวนเอามาเบิดเลย
มีผ่านแล้ว
โอ้โหอย่าเพิ่งดันอย่าเพิ่งดันอย่าเพิ่งดันให้ข่อยลงก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เปิดประตูให้ข่อยเนี่ย
เปิดอีหยัง
เออบ่เป็นหยัง ดันดันดันขึ้นเลยนะครับ ดันเข้ามาเลยนะ
ดันอีกหน่อย เอ้ามันสิโล
ได้อยู่
โอ้ คันละร้อยนะ คันละหนึ่งร้อยก็คงจะได้อยู่ ขอบคุณค่ะ คุณจันดีนะคะ คุณเกียรตินะคะ คุณรัศมีนะคะ สวัสดีค่ะ ไปด้วยนะคะ โอ้ หาผ้าคลุมด้วยบอกคะ เพราะว่ามันมี มันมีถุงยางอยู
มันต้องมีตาข่าย่นะ มีตาข่ายคลุมมัดนะ
ค่ะ คุณเจมส์เวฟ สวัสดีค่ะ
ขอขอโทษนะครับเนี่ยสายชาร์จ
ของอะไรฮะซัมซุงไอโฟน
สวัสดีค่ะ
ไอโฟน เดี๋ยวนะ ใครใช้ไอโฟน
คุณภาษาอังกฤษแม่ดาบอกชิดหาผ้าใบคลุมหลังรถด้วย
ที่นี่ เพราะว่าทำทำ YouTube นะมัน ซัมซุงมันสะดวกไงไอโฟนมันทำยาก
ค่ะ ลมแรงผ้าห่มปลิวหายค่ะ
มีมี มีมีอะแดปเตอร์ อยู่กับหัวอะแดปเตอร์ผมมีสองอัน
มันมีถุงอยู่ค่ะ
มันมีถุงอยู่ค่ะ
มันมีถุงใหญ่เลยนะคะ ไม่ได้แยกออก
ไม่ได้ออกเนาะไม่เอาออกจากถุงเลย
อืม คุณบรรจงนะคะสวัสดีนะคะ คุณบรรจง คุณบรรจง คุณภาษาอังกฤษนะคะสวัสดีค่ะ คุณวานีสวัสดีนะคะ
สีขาวนี่แหละ
สวัสดีค่ะ
อืม
ให้มันสะท้อนตาคนเลย
โอ้โห
สีแดงสีแดงยังไงนะ
ยืมยืมได้อะแดปเตอร์กันเลยครับ
ครับครับ อาจารย์รักตรงนี้เดี๋ยวไปเสียบปลั๊กให้ผม
คุณพยอมนะคะ คุณภาษาอังกฤษไม่คุมปิวนะ
นี่มันจะไปได้บ่
คะ ขนาดที่นอน
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
จ้ะ
คุณเอ็มมามาไอ้มาอัน
ใหญ่ๆ ยังปลิว
มาจับทั้งนี้ไปเนี่ย
หล่นเลย อย่าประมาทค่ะ นี่ค่ะกำลังคุมอยู่ค่ะ
อันผู้
ไม่ได้
หืม
ใดอยู่หันไม่ดา
มาดึง
ดึงตรงไหน
ฝั่งนั้น
มาพี่มาพี่มาพี่ มาหาขอพี่นา
จ้า มาแล้วจ้า
อยู่ข้างไป
จ้า
ตายนี่เด้อ มา
ไปเลย
พอกันพอกันพอกัน
อันนี้มันบ่ไป
ไป
มันบ่ไปแล้วฝั่ง
มาวุ่น
เอา ป้าดาดึงไปยัง โอ้ย
เอากัน
เดี๋ยว เกินเกินออกก่อนครับเดี๋ยวผมจะทยอยลง
เดี๋ยวแป๊บอัน มันเกิดมาที่ลง
ใน YouTube เสือพาไป
ต้องมัดก่อนมัดซะก่อน
มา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 
อีหยัง
นี่แบบนี้บอก
ก็ถามว่าไลฟ์ในอะไร
อ่าบางคนละสิ
อันนี้มันจะอยู่ข้างหลัง
ไว้ใน
รู้เลยไปญี่ปุ่นนะ
เออ
YouTube
ก่อนจะไปขึ้นทั้งคุณสันเด้ ไม่ได้ด่าเอ้ย
คุณท่านอย่างเงียบให้นี่ที่เลย
เฮ้ย
ได้บ่มันบ่มีอันจับ
อีกขั้นนึงคือขั้นไหนครับ
เนี่ยข้างข้างขาวเนี่ยข้างข้างบอล
ขั้นนี้เนาะ โอ้ผมเดินหน้าไปคือเดี๋ยวผม
อ๋อ
เดิน
เดินหน้าไปก่อน
หูหนึ่ง เออ ไปเลย
เดินหน้าเดี๋ยวขั้นนี้ถอยไม่ใช่ด่าผมเลย
กุญแจอยู่ใส่วะ
กุญแจหยัง
บักเมิดก็หาเบิดลงมานะพี่เสือพี่เสือจับไว้
คอยเอิ้นบอกมันแล้วมันว่าปั้นผ้าซะก่อน มันปั้นผ้ามันกำลังสิอบ
ปั้นผ้าปั้นผ้า ปั้นผ้ากำลังอบผ้า
ก็เอาลงข้างล่างพี่ ปล่อยปล่อยมาข้างหน้าเนี่ย
จ้ะไปเลย
ว่าไอ้อัน
ปล่อยแค่เดิมเด้อปล่อยแค่เดิม
ป้าดา
มุมรถให้จับอ่ะ มันต้องมีคนจับสี่มุมถึงจะมัดได้สวย น่าจะพอแล้วข้างหน้านะ
เออ
ยังยังไงวะนี่
<laughs> ลมพัดเนาะแล้วต้องได้มัดแบบ อันมันอันนั้นมันก็บ่ขาดนะ
โอ้โห
ทุกทีทุกที
ถอยถอยรถลงให้เขา ครับเดี๋ยวขยับคันนั้นก่อน
เอามอเตอร์ไซค์ออกไหมเราก็สิได้เข้า
พี่เสือ รับเชือกก่อนอ่ะ โทษนะพี่นะ
เดี๋ยวรับ
เอาเอาเอาร้อยใส่ใส่มุมก่อนพี่
ใส่มุมก่อนใช่ไหม
ใช่เอาใส่มุมก่อนไอ้พวกไอ้ตัว เดี๋ยวพี่เข้านี่นะ
อันอันอันนี้ที่ว่าที่เอาขึ้นรถตู้เอาไว้ใส่ก่อนไหมครับคือต้องการรถตู้เลย
ยังรถยังมาว่า
ต้องเอาเอาเอาลงไหนได้ได้ก่อนครับ
ยังเสียวลงไปใส่เนาะ เดี๋ยวรถก็จะมาอีกแล้วคันนึง
ไปครับไป
เอาทางรถมันไปเยอะเกินไหมอ่ะ ด้านข้างไม่ได้ ด้านข้างฝั่งนู้นมันไปเยอะเกิน
เออเอาไป
มาเลย
ดูรถไม่ได้ดูรถ
อันนี้เอาไว้ใส่ได้ครับ
ไม่ทางโน้นมันหย่อนเยอะอยู่
หน่อย
มาเลย
สวัสดีค่ะ กำลังเอา ผ้าห่มขึ้นรถนะคะ
สูงขนาดนี้เลยเหรอ ร้อยผืนเองเหรอ ตอนนี้ก็ กำลังจะ
ขึ้นอีกนะคะ เพราะว่านี่เราก็ ทำแบบนี้นะคะ
ไปดูอะไรไกลขนาดนั้น
ใช่
ใกล้มันมืดไงมันไม่เห็น
เอาเจ้าก็เปิดไฟสิ
โอ้ค่ะ
สามห้ามัดอ่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ